วันนี้เป็นไงคะได้มาเป็น Horsemen เป็นแบบว่า Now You See ภาคใหม่เลย
ใหม่ภาคสาม
เป็นไงบ้างคะแต่ละคนคำถามแรกคือร้อนไหมใครร้อนสุดคะ
ร้อนหมายถึงอากาศหรือหมายถึงตัวผมครับ
จริง
นี
ผมพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับจริงๆ
่
ตาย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 ละ
ก็ <laughs> ตายตายงานนี้ตายแน่ล้อเล่นนะครับ
อ่ะหนังเขาก็ร้อนหนังเขาก็ฮอต
อ๋อหนังฮอตจริงครับเรียกได้ว่าภาคนี้แบบจัดหนักจัดเต็มมากๆขอบคุณที่แบบว่าเชิญชวนพวกเรา PROXIE เป็นหนึ่งใน Horsemen Thailand ในวันนี้ละกันครับก็ตื่นเต้นดีใจมากเพราะว่าเราเองก็เคยดูทั้งสองภาคมาก่อนอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าภาค 3 ก็ค่อนข้างแบบว่าระยะ gap ในการที่แบบจะกลับมาภาค 3 ค่อนข้างห่างหายพอสมควรพอกลับมารู้สึกว่ามันมีความแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ความท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผม
แต่ละคนชอบอะไรยังไงบ้างอาโชกุนชอบอะไรบ้าง
จริงๆ ภาพจำของเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับมายากล
อ่าครับ
รวมกับอาชญากรรม แล้วคุณรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ดูมายากลแล้วงงทุกรอบว่ามันเกิดทำได้ไง ซึ่งมันจะมีซีน เอ้ยเออเออเออ
<laughs>
มีประมาณนี้ครับคุณ
ประมาณ
อย่างเช่นอันที่ปลดพันธนาการ
ตอนที่อยู่ในน้ำภาคแรก
ที่อยู่ในน้ำ ใช่ภาคแรกอันนั้นคือคุณชอบมากที่สุดเพราะว่ารู้สึกดูแล้วอึดอัดดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเก่งดีแล้วคุณรู้สึกว่า แต่ละคนมีความสามารถความถนัดแต่ละอย่างที่แตกต่างกันออกไป
อืม
เรื่องของลีลาเออ
ก็อองลีชอบมายากลตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็
เออ
ด้วยความที่เป็นหนังมายากลเรายิ่งอินเข้าไปใหญ่แล้วก็เคยดูภาคหนึ่งภาคสองครับก็ตั้งตารอที่จะดูภาคสามมากๆเพราะว่าอย่างที่เขาบอกคือมันมีแบบ Gen Z ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันมีอะไรใหม่ๆมีกลใหม่ด้วยเห็นที่เขา spoil มานิดนึงก็อยากรู้ว่าเออกลใหม่ที่เขาบอกเนี่ยคือมันจะเป็นกลแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่าใช่
แล้วหนูก็ชอบเล่นโชว์มายากลได้ด้วย
นิดนึงครับนิดนึงนี่ผมโชว์
อันนี้ มานี่ไมค์กลแหวนไมค์กลแหวนเอาซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
นี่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  เขามีไมโคร
มายากลหากินเลย
อ่ะ
อ่า
โชว์หน่อย
พี่ยัง พี่ดูแหวนนะพี่ดูแหวนนะ
อ่ะดูแหวนดูแหวนครับ
เอ้ยยังหนูนะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้
ขอบคุณทุกคนที่ว้าวเท่านี้
ขอบคุณทุก
เย
นะคะ
คนที่ว้าวให้วันนี้นะค้ะ
เจ๋งมากเลย
ผมครับพี่
ว้าวไฮเลยล่ะ
สุด
ผม
เอาพี่กันล่ะพี่กันล่ะ
พิธีการนะพี่การ
เออจริงๆผมมาชอบหลายซีนมากๆแต่มีซีนหนึ่งที่ผมรู้สึกตาตรึงก็คือเป็นซีนที่เป็นภาค2ครับตอนที่เขาแบบว่าต้องไปเอาเหมือนชิปอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเขาต้องผ่านเครื่องสแกนซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นบางคนที่แบบทุกคนต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กอะครับเพราะว่าถ้าคนใดคนหนึ่งคือพลาดปุ๊บแกว่าคือทุกคนจะโดนจับเลยทุกคนที่มันจะมีไพ่ที่ไว้ในมือแล้วแบบสลับมือปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปไว้ที่หมวกบ้างไปไว้ที่แบบรองเท้าอะไรเงี้ยรู้สึกแบบซีนมันเป็นซีนที่แบบทำได้เจ๋งมากๆเราว้าวมากๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผมของคิมก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปบนเวทีครับคิมชอบกลที่เป็นแบบเกี่ยวกับ hypnotize ครับการสะกดจิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่านอกจากกลแล้วเนี่ยคิมจะชอบอย่างหนึงก็คือการหักมุมในเรื่องครับคือมันทำให้เราแบบตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองมามันทำให้เราแบบเฮ้ยเดาไม่ถูกเลยว่าต่อไปจะเป็นยังไงหรือว่าใครจะหักหลังใครหรือเฮ้ย
อืม อืม
มันจะแบบพลิกล็อกยังไงซึ่งคิมว่าภาคสามเนี่ยน่าจะหักมุมมากๆไม่ต่างกันเลยครับผมก็รอดูเหมือนกันครับผมเซอร์ไพรส์แน่ๆครับ
ฝากถึงคนที่อาจจะแบบไม่ได้ดูภาคหนึ่งภาคสองแต่ดูภาคนี้ก็รู้เรื่องเลย
ได้ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม Now You See Me ครับผมก็เป็นภาค
ครับผม
3 แล้วนะครับอาชญากลปล้นโลกนะครับเรียกได้ว่าผมเชื่อว่าภาคเนี้ยต่อให้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยดูภาคแรกหรือภาค 2 มาก่อนผมเชื่อว่าพอเราเริ่มจากภาค 3 จริงๆทุกคนก็น่าจะเข้าใจถึงบริบทตัวละครได้แล้วก็รู้สึกว่าภาคเนี้ยดีตรงที่ว่ามันจะมีกลุ่ม Generation Gen Z มาใหม่ด้วย
อ่า
ทำให้รู้สึกว่ามันแบบเข้ากับยุคสมัยของเราในปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน่าจะมีความหลากหลายความสดใหม่ความแบบเด็กแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องแบบงัดกลเม็ดกันมาในมายากลในหนังแน่นอนเรียกได้ว่าแบบภาคเนี้ยทุกคนน่าจะดูแล้วแบบนั่งไม่อยู่กับที่อะเพราะมันตื่นเต้นตลอดเฮ้ยสรุปแล้วใครจะมาเป็นทีมใครใครจะทรยศใครหรือเปล่าซึ่งแบบเหมือนเราดูไปเราก็ลุ้นไปว่าเอ๊ะคนไหนจะฝ่ายดีฝ่ายร้ายกันแน่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ13
ถูกต้อง
พฤศจิกายนนี้ครับผม
พี่กันดูอินมากเลยอ่ะจำได้หมดเลยอ่ะ
ผมชอบมายากลมากครับแบบชอบหนังที่เกี่ยวกับแนวแบบว่ามีความแบบลี้ลับแล้วก็มีความแบบสืบสวนสอบสวนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอ่ะ ถามถึงงานเลยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยงานสามคนงานสองคนเป็นไงบ้างเอ่ยค่ะ
ครับ อ่ะเอางาน3คนก่อนแล้วกัน VOC ว่าไงครับ
สีผมไปไหนคะตอนนี้สีผม
ผม สีผมเหรอครับสีผมก็ที่จริงผมมี plan ที่จะเปลี่ยนเร็วๆนี้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย spoil นี่เลยเหรอ
พูดอีกแล้วเหรอพูดได้อีกแล้วเหรอเพื่อ
เปลี่ยนอีกแล้ว
แล้ว
อะไรนะเพื่ออะไรนะ
อะไรนะ
เพื่ออะไรหรือเปล่านะ
เพื่อ
ไม่เอ้ยฮันแน่
เฮ้ย
ไม่ครับ
ไม่มีอะไรแล้วแต่ใจ
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับแต่ก็อยากจะฝากVOC นิดนึงครับผมตอนนี้ มีซีรีส์ครับผมชื่อว่า Where Wanna Be ครับแล้วก็จะมีเพลงใหม่ด้วยชื่อว่า Where Wanna Be ก็อยากจะฝากไว้น่าจะใกล้เร็วๆนี้มากๆเลยครับก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันนะครับผมที่จริงมีวิกเตอร์ด้วยอีกคนหนึ่งแต่วันนี้วิกเตอร์เขาติดภารกิจ
ครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ว่าจะเห็นลุคใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อมีคนว่าไงเพื่อน
คุณเชื่อว่าลุคใหม่เราเห็นมากันตลอดอยู่แล้วใน VOC ซึ่งอยากให้คุณเราติดตามว่าเพลงใหม่ของเราเนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหนเนื้อเพลงเป็นยังไงอะไรต่างๆแล้วก็เรามีอีกหลายผลงานมากของ
ครับ
VOC ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
อ่ะฝั่งนี้ก็เป็นพี่ชายที่แสนดี
ครับ
ซิงเกิลเราเป็นไงบ้างเอ่ย
ของเราก็เป็น unit duo ครับคิมกันครับผมก็ตอนนี้ยังเป็น
อ่า
Pretty Girl พี่สาวคนสวยเหมือนเดิมครับก็ยังสามารถฟังเพลงพวกเราได้แล้วก็ทำ challenge ได้เรื่อยๆครับผมก็ใช้เป็นเสียงของพวกเราแล้วก็ติด hashtag Pretty Girl Challenge แค่นั้นเลยครับแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้จะมีซิงเกิล comeback 6 คนด้วยแล้วก็จริงๆฝากน้องชายคนเล็กของผมอีกหนึ่งคนด้วยน้องกรณ์ของเรานะครับซึ่งวันนี้ก็ติดภารกิจเช่นกันซึ่งน้องกรณ์ก็เร็วๆนี้เดือนหน้าครับก็จะมีกร
ถูกต้อง ก่อน
Room แล้วสำหรับใครที่จองบัตรเรียบร้อยแล้วก็รอเจอน้องกรณ์ได้เลยเรียกได้ว่าแบบน้องกรณ์กำลังซุ่มซ้อมแล้วก็เตรียมแบบโชว์พิเศษพิเศษรอทุกคนอยู่ครับตอนนี้ผมเองก็ตื่นเต้นเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าโชว์ของน้องมีอะไรบ้างเพราะน้องก็ไม่ค่อย
ก่อนรูม
spoil เท่าไหร่น้องอยากให้แบบเซอร์ไพรส์มาดูคอนเสิร์ตน้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะมีมายากลอยู่ในนั้น
เฮ้ย
คือน้องเขาแอบไปซุ่มซ้อมโดยที่ไม่มีพวกเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือเขาก็เก็บความลับของเราหลายอย่างเหมือนกันฮะใช่
เขาเก็บความลับเหมือนกันครับเราน้องแทบไม่บอกอะไรเลยครับรอบนี้น้องคงอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนจริงกลัวแบบเราอาจจะหลุด spoil บอกของน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปล่ากลัววันจริงเราหนีไม่ยอมไปดูเพราะรู้หมดแล้ว
ไม่เรามาดู น้องชายเราอยู่แล้ว
แต่ว่านั่นแหละค่ะช่วงนี้แยกกันแยกย้ายกันทำงานสามบ้างสองบ้างหนึ่งบ้าง
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับก็เดี๋ยวกำลังจะเตรียมปล่อยซิงเกิล comeback ครับผมในปลายปีนี้ครับก่อนคอนเสิร์ตแน่นอนเพื่อทุกคนจะได้แบบว่ามีเพลงใหม่ๆไปช่วยกัน
ถูกต้องครับ
encore ช่วยกันร้องช่วยกันเต้นในคอนเสิร์ต 24 มกราคม PROXIE The Third Concert ด้วยครับผม
มัน
อ่ะคอนเสิร์ตก็จัดคอนเสิร์ตให้หน่อยค่ะว่ามันจะมีให้เห็น ยังไงบ้างที่มาที่ไปทำไมมีแบบต้นปีเลย24 มกราเลย
จริงๆเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นด้วยถ้าพูดความจริงนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือฮอค่อนข้างเป็นที่จับจ้อง
ลองยาก
ใช่ครับ
จับต้องของทุกๆคนมากๆเรื่องคิวซ้อมของพวกเราด้วยหรือว่าคิวอะไรใดๆเรารู้สึกว่าเราเลยอยากจะจัดช่วงที่มันหลังปีใหม่ไปประมาณหนึ่งก่อนเพราะผมเชื่อว่าคนน่าจะแบบต้องใช้จับจ่ายเงินกันเนาะแบบไปท่องไปเที่ยวพักผ่อนกันเรารู้สึกว่าช่วงสิ้นปีกับช่วงต้นปีอ่ะเป็นช่วงที่ทุกคนอยากจะแบบออกไปใช้ชีวิตไปพักผ่อนกันก่อนหลังจากนั้นพอผ่านช่วงปีใหม่ไปสักระยะหนึ่งแล้วช่วงปลายปีผมก็อยากให้ทุกคนแบบมาสนุกกันต่อมามีความสุขกันต่อกับพวกเรา PROXIE ในคอนเสิร์ต3ซึ่งคอนเสิร์ต3รอบนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ใน Proxima B คือเล่าเกี่ยวกับว่าแบบเราจะได้เดินทางไว้ด้วยกันในแต่ละดวงดาว
นี่ไงต้องบอกว่าแบบพอปีใหม่ปุ๊บเลยพาทุกคนไปดาวดวงใหม่ไง
ถูกต้องต้อนรับอะไรใหม่ๆครับผม
ไปค้นหาอะไรใหม่ๆใช่
ดาวไหนอะอองลี
ก็มีอะไรนะดาวนาแม็กม
ว่าจะพาไป
มาแล้วดาวนาแม็ก
ี
ใช่
ที่ต้องมา
มี
<laughs>
เยอะอะพี่
มันพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับมันจะ
เลย มันพูด
spoil เยอะนะครับพี่
อ่ะแต่โชกุนก็เต็มที่เนาะวันที่3
เต็มที่แน่นอนครับผมเพราะว่าคุณชอบคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตมากเป็นความแบบเอเลี่ยนหน่อยๆแล้วก็คุณเห็นถึงสีสันแล้วก็ความแบบแปลกๆเสื้อผ้าแปลกๆอะไรของ
ครับ
อ่า
พวกเรามากเลยรู้สึกว่ามันแบบงดงามมากถ้าคนยังไม่รู้ว่ามันแปลกขนาดไหนหรือว่ามันแบบเก๋ขนาดไหนก็ดูที่โปสเตอร์ของพวกเราได้เลย
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ ได้ครับก็อันดับแรกฝากซิงเกิลรวมล่าสุดก่อนแล้วกันครับผมมีชื่อเพลงว่าดีอยู่แล้วที่ต้องลานะครับผมแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ
ครับผม ดีแล้วต้องลา
PROXIE The Third Concert ครับ Proxima B นะครับผมก็จะมีทำการกดบัตรนะครับผมในวันที่ 6 ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็เราไปเจอกันในวันจริงวันที่
24 มกราคม
24มกราคมนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแล้วก็ฝาก unit ของพวกเราทุกคนด้วยครับไม่ว่าจะเป็นน้องกรโซโล่ก็ตามนะครับของคิมกัน Pretty Girl แล้วก็ VOC Trouble แล้วก็ Where Wanna Be ของน้องๆที่จะกำลังจะ on air ในปีนี้ด้วยครับผม
อันนี้เขาจะถามเรื่องพี่เซียนหลัง
เจหลัง
เส้นหลังครับ
อ่าล่าสุดเลยนี่นะล่าสุดเลย
โอ้ย โห
ทำไมมันจอยจังอะจ๊ะ
กระแสตอบรับดีอยู่นะรู้สึก
เกินคาดเนาะเกินคาดมากครับ
เกินคาดแล้วพวกเรา
ใช่ใช่
PROXIE สนุกมากๆครับในการไปจับที่จริงเดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องไปจับต่อแล้ว
ไปจับต่อ
ว่าจะไปสู่ปลาต่อแล้วครับ
<laughs> ติดใจติดใจ
เอาจริงนะตั้งแต่ผมแบบถ่ายคอนเทนต์มาส่วนใหญ่ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดไอ้เรื่องที่แบบการตกแต่งทำขนมทำอาหารนะผมรู้สึกว่ามือผมเป็นคนแบบค่อนข้างหนักครับเวลาจับอะไรมันจะหักไปตลอดเวลาแล้วรู้สึกว่าพอเราได้ไปสู่ปลาผมรู้สึกว่าผมมีอาชีพเสริมได้เลย สนุกมากต้องขอบคุณเพื่อนโน่ด้วยที่ช่วยสอนด้วยครับตอนแรกผมไม่รู้ว่าโน่รุ่นเดียวกันตอนแรกผมก็เรียกพี่โน่ใหญ่เลยแล้วเราก็คุยกันว่าโน่สรุปพี่อายุเท่าไหร่เขาบอกเฮ้ยเราเกิดปีเดียวกันนะบอกอ้าวเพื่อนโน่นี่เอง
โทษนะพี่เปียโนเขาอายุเขาหน้าแบบ
อาจจะเป็นเพราะพี่เขาไว้หนวดเคราแล้วพอเขาแบบมีความเป็นแบบฝ่รั่งฝรั่งอาจจะดูโตอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันก็แบบเขาช่วยสอนเทคนิคจับปลาด้วยนี่เป็นครั้งแรกของเรา6คนเลยที่แบบ
ไม่เขาไว้หนวดเขาอาจจะไว้หนวดเคราใช ใช่
ใช่ครับ
ได้ลงบ่อได้จับปลาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อุ๊ยมันมหัศจรรย์มันมหัศจรรย์จริงๆนะอยากให้ทุกคนได้ไปดูอย่างปลาไหลป่ะถ้าปิดตาปุ๊บมันจะนิ่งเลย
เออ
มันจะ
ใช่
ใช่
ไม่ตกใจถ้าจับตัวปุ๊บมันจะปุ๊บมันจะไหลไปเลยใช่ครับ
ใช่
ตอนไหนมีตาด้วยเหรอ
ต้องปิดตาน้องด้วยใช่ครับ
มันจะมีตาอยู่ข้างๆคือถ้ากดหัวมันจะไม่ตกใจใช่มันจะเป็นการแบบไม่ตกใจอะไรเงี้ยแต่จับตัวปุ๊บมันจะไหลไปเลย
มันจะมีตาอยู่ข้างๆแต่ว่า มันกลืน ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนลองไป
ลองไปจับปลาดู
ดูเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์
<laughs> ลองไปจับปลาดู
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะทุกคนอาจจะกลัวแบบว่าโคลนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมันสนุก
อุ้ยแต่มันสนุกมันสนุก
สนุกสนุก
ครับผม
โคลนมันเย็นด้วยแหละครับก็เลยแบบ
ครับ
อ่ะโชกุนละอ่ะแชร์
ช่วย balance
เย็นเหรอ
หน่อย โชกุนแชร์หน่อย มันม่วนยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง
ครับคุณก็รู้สึกว่า คือแอบตกใจเพราะว่า แบบแต่ละตัวคือดิ้นมากปลาแต่ละตัวแต่ว่า
สุด
อืม
แต่ละตัวจะมีทริคที่แตกต่างกันออกไปอย่างปลานิลก็ต้องจับหาง
ใช่ใช่ครับ
ๆอันตรายนะปลานิลเพราะว่าข้างล่างมีแง่ง
ห้ามจับ มันมีแง่งมีเกล็ดมันทิ่มได้
ใช่
แอบสามารถทิ่มมือได้ก็จับหางหรือถ้าเป็นปลาอะไรนะ
ครับ
ปลาไหล
ปลาไหล ก็จับต้องปิดตา
ก็ กดที่หัว
ปลาไหลหรือ
ใช่
มี
ปลาปลาดุก
มีเออปลาดุกปลาดุกไม่ใช่
มันคือปลาดุกปะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาเออไม่ใช่ปลาไหลปลาดุกปลาดุกมีกุ้งด้วยนะมีกุ้งมีใดๆด้วย
ใช่ มีปูด้วย
มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
ใช
ปลาฉลามอลีจับมา
ครับ
่
ไงอ่ะเล่าหน่อย
อืม
ไม่มีเราเล่นนะครับผม
อาจจะยังครับ
ใช่ก็สนุกดีแล้วก็เหมือนแบบมาทำอาหารกินกันนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปดูด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับเฮ็ดอย่างเส้นรัง